หญิงวัย 62 ลดน้ำหนักกินแค่ปลาซาดีน 3 เดือนเผยผลลัพธ์ใครเห็นรูปก็อึ้ง หญิงวัย 62 ปีแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนักด้วยวิธีสุดโต่งกินแค่ปลาซาดีน ตลอด 3 เดือนเผยผลลัพธ์ด้วยรูป เว็บไซต์ HK01 รายงานว่าหญิงชาวอเมริกันคนหนึ่งต้องทุกข์ทรมานจากปัญหาโรคอ้วนมาหลายปี จนถึงขั้นมีอาการปวดเท้า เธอเลือกใช้วิธีลดน้ำหนักที่ไม่เหมือนใครด้วยการกินเพียงปลาซาดีนทุกวันเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตามรายงานของ New York Post ระบุว่าครูเมธวัย 62 ปี ซึ่งเป็นนักบำบัดที่เกษียณจากกองทัพเคยมีน้ำหนักตัวสูงถึง 240 ปอนด์ ประมาณ 109 กิโลกรัม จนกระทั่งเธอประสบปัญหาจากโรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบ หรือโรครองช้ำทำให้เดินลำบาก ในปี 2020 เธอตั้งเป้าหมายที่จะลดน้ำหนัก โดยใช้วิธีการทานเนื้อสัตว์เป็นหลัก ซึ่งช่วงแรกเธอลดน้ำหนักได้ถึง 65 ปอนด์ ประมาณ 30 กิโลกรัม แต่หลังจากนั้นกลับเจอทางตัน และน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นอีก เมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้น้ำหนักของเธอกลับเพิ่มขึ้นเป็น 196 ปอนด์ ประมาณ 89 กิโลกรัม ทำให้เธอตัดสินใจลดน้ำหนักอีกครั้ง เธอได้เห็นคำแนะนำจากดร.แอนเนต บอสเวิร์ธแพทย์จากฟลอริดา ซึ่งแนะนำวิธีการลดน้ำหนักด้วยการกินปลาซาดีนแบบอดอาหาร 72 ชั่วโมงวิธีนี้เน้นการกินปลาซาดีนเท่านั้นเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญ และทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะคีโตซิสเพื่อเร่งการเผาผลาญไขมัน ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครูเมธเริ่มกินเพียงปลาซาดีน โดยเธอรับประทานปลาซาดีนวันละ 4 กระป๋อง และเสริมด้วยน้ำมันกรดไขมันกลาง MCT Oil เพิ่มเติมอีกด้วย เธอควบคุมปริมาณแคลอรี่ที่รับประทานในแต่ละวันให้ต่ำกว่า 1,500 แคลอรี่ พร้อมเน้นว่าในระหว่างกระบวนการนี้เธอไม่ได้รู้สึกหิวเลยแม้แต่น้อย ครูเมธใช้เวลา 98 วันในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน โดยสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดฟื้นฟูพละกำลัง และบรรเทาอาการปวดขาได้สำเร็จในช่วง 2 สัปดาห์แรกเธอสามารถลดน้ำหนักได้ถึง 12 ปอนด์ ประมาณ 5 กิโลกรัม และในที่สุดเธอลดน้ำหนักรวมได้ 35 ปอนด์ ประมาณ 16 กิโลกรัม จนทำให้เธอชื่นชมว่าวิธีลดน้ำหนักด้วยปลาซาดีนนี้มีประสิทธิภาพจริง ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามเอมิลี่เฟเฟอร์นักโภชนาการที่ลงทะเบียนในสหรัฐ ระบุว่าแม้ว่าปลาซาดีนจะมีคุณค่าทางโภชนาการ แต่ก็ควรจะไม่เป็นแหล่งอาหารหลักเพียงอย่างเดียวเธอเตือนว่าอาหารแต่ละชนิดมีคุณค่าทางโภชนาการเฉพาะตัวที่สำคัญต่อสุขภาพผู้คน ไม่ควรเลือกกินเพียงอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเพื่อการลดน้ำหนักหรือเป้าหมายอื่นๆเท่านั้น เรื่องที2หมอมาเฉลยอาบน้ำทันทีหลังออกกำลังกายจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็น หมอเฉลยเองหากอาบน้ำทันทีหลังออกกำลังกายจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นเผยช่วงเวลาที่เหมาะสม หลายคนมีนิสัยอาบน้ำทันทีหลังออกกำลังกาย แต่ก็มีความเห็นว่าพฤติกรรมนี้อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ จากคำกล่าวของนายแพทย์ดวนดือมานจากสมาคมโรคหลอดเลือดเวียดนามการออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านเช่นเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและปรับปรุงอารมณ์ อย่างไรก็ตามการอาบน้ำทันทีหลังออกกำลังกายแม้จะทำให้รู้สึกสดชื่นแต่การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมนี้อาจนำไปสู่ความเสี่ยงทางสุขภาพ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหลอดเลือดสมอง เมื่อร่างกายออกแรงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาเช่นการไหลเวียนของเลือดและอัตราการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นเพื่อลำเลียงพลังงานและออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อการอาบน้ำเย็นทันทีหลังออกกำลังกายอาจทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงอย่างกระทันหันทำให้หลอดเลือดหดตัวอย่างรุนแรงส่งผลให้ระบบหัวใจ และหลอดเลือดทำงานหนักขึ้นซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดสมองและกล้ามเนื้อหัวใจตายโดยเฉพาะในผู้ที่มีประวัติโรคหัวใจ การอาบน้ำอุ่นทันทีหลังออกกำลังกายก็อาจส่งผลเสียเช่นกันโดยการเพิ่มแรงกดดันต่อร่างกายหลังจากออกกำลังกายร่างกายจะมีการปรับตัวตามธรรมชาติเพื่อควบคุมความดันโลหิตแต่หากเราอาบน้ำอุ่นทันทีหลังการออกกำลังกายอาจทำให้ความดันโลหิตเสียสมดุลและนำไปสู่ความเสี่ยงของการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงเฉียบพลันซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดสมองและหัวใจวาย ร่างกายต้องการเวลาปรับสภาพและกลับสู่สภาวะปกติหลังออกกำลังกายการอาบน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นทันทีอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวายเนื่องจากร่างกายไม่มีเวลาพอในการปรับตัว นายแพทย์มาน กล่าวนอกจากความเสี่ยงที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดแล้วการอาบน้ำทันทีหลังการเล่นกีฬายังอาจส่งผลกระทบต่อกล้ามเนื้อ และทำให้เกิดการบาดเจ็บได้อีกด้วยในความเป็นจริงกล้ามเนื้อที่อยู่ในภาวะใช้งานหนักจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและอาจเกิดการตึงได้ง่ายหากอาบน้ำทันทีหลังออกกำลังกายกล้ามเนื้ออาจหดตัวอย่างรวดเร็วซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเช่นตะคริวหรือการเคล็ดขัดยอก หลังออกกำลังกายควรทำการคูลดาวน์โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยความเข้มข้นต่ำก่อนออกจากห้องฟิตเนส ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากหากต้องการให้ร่างกายกลับสู่สภาวะปกติช่วยปรับให้อัตราการเต้นของหัวใจ และอุณหภูมิร่างกายเข้าสู่สภาวะพักผ่อนนายแพทย์มาน แนะนำ ระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการอาบน้ำคือหลังจากที่ร่างกายได้พักประมาณ 20-30 นาที และเหงื่อหยุดไหลในช่วงเวลานี้คุณสามารถดื่มน้ำเพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไประหว่างการออกกำลังกายได้การอาบน้ำหลังจากร่างกายได้พักฟื้นตัวแล้วมีประโยชน์หลายอย่างเช่นช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อเพิ่มความสามารถในการทนทานสำหรับการฝึกซ้อมครั้งต่อไปขจัดแบคทีเรียที่เกาะบนผิวหนังป้องกันการอุดตันของรูขุมขน และช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นก่อนแล้วค่อยลดอุณหภูมิลงเรื่อยๆหากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถอาบน้ำได้สามารถใช้ผ้าเช็ดตัวแห้งที่สะอาดคลุมร่างกายเพื่อดูดซับเหงื่อและหลีกเลี่ยงการอุดตันของรูขุมขน เรื่องที3